นน้้อองงเเกกมมสวัสดีครับพบกับฟีฟ่าม b บายกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมารีวิวก้องหลังที่คิดว่าน่าจะเป็นอนาคตโนนหนึ่งได้นะครับนั่นก็คือคนนี้เลยครับยังไมย่ากวิดีนะครับมาด้วยโอเวอร์เรทอยู่ที่111นี่ครับสกิบบูตของเขาก็เป็นในเรื่องของการเทคเกิลนะที่จะเพิ่มขึ้นมาครับของการเทคเกิลก็จะเป็นเทคเกิลแบบยืนการประกบปฏิกิริยาการสไลด์เทคเกิลการเร่งความเร็วนี่ครับก็ เป็นอะไรที่นะครับในเรื่องของกมรับเนี่ยถือว่าเน้นมากๆครับ3ตัวนี้ที่เป็นหัวใจสําคัญของกองหลังเนี่ยสูงขึ้นนั่นเองครับเนี่ย1 7 5 165อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ไม่พอครับเนี่ยสปีดต้นครับ1น7้เนั่นเองครับกพราะน่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นท็อปๆนะในตัวกองหลังนั่นเองครับนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ากองหลังตัวท็อปๆปประมาณนี้จะฟอร์มดีไหมนั่นเองนะครับชมเลยครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้านดับเบิลพีช็อปนั่นเองนะครับมีบริการเติมฟีฟ่าพอยและแพ็กเกจอือ่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกับเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ดับเบิลเลยครับจะบอกว่าพี่ป๊อบเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับอ้าว น้องเกมน้องเกมโอ้โหอ่ะคลายๆกันนิดนึงนะฮะคลายๆกันนิดนึงสุ่มมาเจอกันเฉยอ่ะน ah, ้องเกมครับมาด้วย4-2-3-1ฮะไปครับ

ทั่มมาตรงเอ้าเดี๋ยวอะไรเนี่ยมียงี้ด้วยเหรอนะครับเอาบอลไปที่เอา้เดวีอาวิดีนะ

ครับ,บดมาด้ครับ <k> โอ้โยยังไม่เจอหน้าผู้รักษาประตูเลยเนี่ยครไปทางขวา นโดนบงังโดนบงังไปไม่ได้ไปฮะเอ้ยเกือบเปิดได้เมื่อกี้

can he find the right pass oh right strong tackle oh sorry in forthcoming i've been to There's going to be a double substitution perez keeping the ball moving now moving the ball impressively here now they keep passing away can they forge uhm at this moment almost done oh done it oh oh, oh. oh. คิดว่าโดนไปแล้วเมื่อกี้คิดว่าใช่ไปแล้วไปครับซมบร็อตต้ามิอนลก้ัมบวใครออ่โอ้โดนเราเออ้ The a c i n going c o n n e l e yes we will have f o 40ครับ4ไม่รู้จะเอาอยู่เปล่าเอาอยู่บ้าวโอย้อยเอาอยู่ครับ<ะ>อยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่นะเนี่ยโอ้ยโอ้โหโอ้สุดยอดสุดยอด GG ครับผมเกือบโดนไปเหมือนกันเนี่ย <Okay. S 2> โอเควันนี้ครับเราก็จะเอาวิธีนะครับมาลองนะครับนี่น่าจะเป็นท็อปร้อยครับชุดนะครับโอ้ทีมโหดเอนกันนะเนี่ยคับให้สังเกตวิธีดีๆแล้วกันนะครับเกมน,นี้น่าจะหนักนะครับ Liverpool. Well, Derek. If we can talk about coaches and their methods, but it's now down to Who will affect the game and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though. Liverpool have given us away. Hmm. still Jude Bellingham, on. Vidic, Kylian Mbappe. โอ้โหลูกนี้ยิงอย่างสวยเลยนะครับโดนยิงไปก่อนฮะบอกแล้วว่าเกมนี้หนักแน่นอนะ Plenty of support here. Yeah. <laughs> well, that's gone out, what? and it is going to be a good <laughs> kick. Lewa <laughs> Jude Bellingham. Mirap by Juliet. Killian Mbappe. On to Holland. Well, they keep passing away. They'll try to take their time, but not enough care on the ball. Van <laughs> Basten. มันนี่ไม่หลงอ่ะสโอเวอร์เกินโอเวอร์เกินไปไม่ออกอ่ะเมื่อกี้อ่ะเต็มเต็มทั้งว่าเมื่อกี้แบบ อะไรวะเน,นี่ยโอ้แบบเน็ตเ well น็ตแบบกระตุกตลอดเลยอ่ะตอนอยู่หนั่งอบเกียตร,รติโตก่ะ Super tackle and they've won possession. Magnificent challenge to win it back. Viera, the ball winner. Ruth And Bellingham, he read the situation defensively and did his job. Oh, what an opportunity. Vinicius oh, sure. well, went... Junior. Holland. Rud Hurrit, Michael Balak, Van Basten, Yuska Vincha, Failed to keep hold of it, and the referee says, Play on advantage, Liverpool. Hurrit, Theo Hernandez. No deal. not really troubling the goalkeeper at all stuart well from that range he should be scoring and he knows it and boston what hmm <laughs> what's that 10 minutes left for play maldini getting it away โอเค cop, รเอเครับสำหรับวิดีนะครับก็ให้ความรู้สึกว่า เป็นกองหลังที่แน่นนะครับมีหลายจังหวะที่แบบช่วยเกมได้เยอะมากๆเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูกาอากาศนะครับในเรื่องของการแบบดักช่องดักบอลอะไรพวกนี้ครับทำได้ดีมากๆนะครับก็มีความสูงด้วยนะอาจจะไม่ได้แบบทําประตูในลูกคอนเนอร์ได้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนครับสำหรับวิดินนะครับแล้วก็ในเรื่องของบูทเนี่ยเน้นแทคเกิลนี่คือแบบว่ามาเต็มเลยนะในเรื่องของการแทคเกิลเนี่ยแบบสูงมากๆเลยครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับ สูงขึ้นมากๆเลยนะครับทำให้เกมรับนี่ไว้ใจได้แน่นอนนะแล้วใครที่กําลังมองหากองหลังนะครับที่แบบดีมีคุณภาพแล้วก็เป็นระดับท็อปนะครับวิดิตก็เป็นอีกช้อยหนึ่งนะครับที่บบกว่าราคาไม่แพงเท่ามาดินี่นั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พีหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีวันนี้สวัสดีครับ